เพปุเรนตุสังกปา จันโท ยะถา วิวัชชันตุสัพพิโน จัตตาร
ไม่ทราบเลยว่ามีต้นเสาอยู่กี่ต้นยังไม่ นะเนี่ย สุดยอด มีการบวงสรวงรอแล้วนะครับตอนนี้ก็ไปด้วยกันได้นะ ก็ นะครับท่านพระครูเทียนชัยวีระวังโสท่าน
สักขี กเม วิมา เน ทีเปมิเก เต หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัง หิตายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลอยในหลวงปู่ก็จะได้เดินทางไปนะครับคือ
สิ้นปีอยู่อีก สิ้นนี้ให้เงินเหลือใช้
สาธุ
Thank you very much.
สาธุโอ้ได้ทั้งจีนทั้งเล่าวทั้งฝรั่งก็รถหลวงปู่ก็ได้ นี่ความจีนไทย ก็เรียนเชิญนะ ครับเรียนเชิญวันนี้ก็ใครที่ไปร่วมบุญใครที่ไปร่วมวันกีฬาเรื่องวันนี้ก็ขอให้รวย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 
เพื่อจะได้เป็นที่พักรับรองของคณะ คุณสงฆ์หรือว่า และคุณปนนะครับ ผู้เป็นข้าบดีผู้กับแบ่งเจิม หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตแผ่นมวลสาร ครับ
ทิตังสุขโนสุมโหโต
สีเสปะทายโบคะเรอภิ ปู่สร้างเจดีย์ได้เลยนะครับ ผู้จับก้อนโม แหกตัวนี้สองแหก สองแหกอย่าบอกเขาเด้อวันนี้ เอาไปใส่หุ่นผู้ใด
ขยานังนันทิกเรอปราทิตปะยกามังวาจา นิกาตวานลพันตาเท ปะ
คิเน ใช่ สาธุ หลอดถูกผ้าเจ็ดสีหน่อยนะครับ
จากรรม ปะทาคินังมะ
ไม่ยากหรอกของมาได้ไหม
มุทาปจา ยิโนจัตตโล ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขังพลัง
สาธุ
นะครับ ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้โหสวยงามมากนะครับอันนี้ ไปเรียบห้อยมอง ขึ้นไปใส่เท่าไหร่ ใส่ตามใจชอบ
พร้อมไหมครับยาทั้งหมดนะฮะ พร้อมไหมฮะ
ผมเปิดไปที่หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
สามหนึ่งหมื่นบาทครับ
สมเด็จพระเจ้า หมื่นไหม
ว่าไง
ว่าไงผู้สร้างถวายหลวงปู่พระศิลาครับ
ถวายหลวง
ความอุดมสมบูรณ์
ผู้หญิงหกครับ
หกไปแล้วเอานะ
เจ๊ติ๋งมาที่เจ็ดหมื่นบาท
พี่ติ๋งหนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้โหผู้หญิงเนี่ยขึ้นแต่ละทีเนี่ยโอ้โหหนักมาก
นี่คือตัวแม่นะครับ พี่เอครับคุณปั้น ตอนนี้คุณปั้นสมเด็จ พระสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าองค์องค์สุดท้ายเลขโค้ดคือแปดปฐมฤกษ์หลวงปู่พระมหาศิลา เจิมให้และดูอยู่ในขณะนี้จบไปที่ คุณปนห้าแสนบาทต่อไป คุณปน
โอ้โห เป็นพระสมเด็จที่ ขอบคุณพี่ลินบวรขอบคุณเฮียเอนะครับนะ
นี้นะครับ
ครับผม
องค์เราเทพเทวดา อันที่อาจารย์เจโลกวงศ์จะได้เป็นผู้ ศีลศพที่ สองร้อยสี่สิบสาม ในพระอริยสงฆ์จงประทานพรสิทธิเวชนำชัย อัญญาแมงลามหาไม่โคตโพสี พังเจดีย์ พระได้พระดากำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยากำไฟขวาแดนแก้ว
บัดนี้หลวงปู่ได้เมตตา นะครับเทียนชนวน
ประวัติศาสตร์ในการบัดนี้คงขาทางไว้วังเขียวสมนมมาบางเมื่อภาษาสดา
เรียนเชิญพี่ทอดหนึ่งเล่มนะครับ
งามนั้นนานันตจักรวาลไว้วันวาด
กำลังต่อไปหม่อมหลวง
เหมือนโลกธาตุใส่ซองแจ้งเนืองนองไพ่บนนาส
ปิยาพัฒน์ภิรมย์ภักดี
เทเประเทจักขาเมตรุวะ ยะคาคันทัพพังนา
กวงควงสถานที่เปเทพทุกท่านที่เราอยู่บนเกาะ สุขสำบายหายทุกโศกประชกโช
เตโตวิโมติ เมตาเจโตวิโมติ เอัตภาวะปริยาปันนาเว สัพเพปิโยเวนาพยาปนามิกาสุขิ อัตนังปริหา ติ
จะมอบนะครับ ขุนแผน เอาไม่ใช่
สมเด็จ สมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
นี่ไงของจริงสมเด็จนะครับ
แล้ว แล้วที่สำคัญนะครับ ผู้ที่ได้คือ ผู้หญิงทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ครับ
ครับผม
อ่า
ติดอยู่ล้อหน้ารถท่านนะรีบไปด่วนเด้อหนึ่งสองเก้าแปดนะครับอุดรธานีนะครับ
โอ้โหนะนี่ พกหัวใจมาเกินร้อย
สามเหรียญทั้งหมดเลยครับ
นะ เออพก
ทั้งหมดเลย
ขอให้เป็นเศรษฐีเศรษฐีในชาตินี้และเป็นเศรษฐีในทุกๆชาติไปครับ
สา ธุ
สาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับทั้งสร้างถวายองค์หลวงปู่
เอาไปใส่หุ่นผู้ใด